ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีธนูนะคะ หรือท่านใดที่เกิดในลัคนาราศีธนูก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะคะ อันนี้เราสับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะดึงไพ่ออกมาทั้งหมด 3 ใบค่ะ ค่ะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ ชาวราศีธนูได้ไพ่นะคะ 7 ถ้วยนะ Seven of Cups นะคะ Eight of Cups 1 ถ้วยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ชาวราศีธนูนะคะ ไพ่7ถ้วย ไพ่แห่งการจินตนาการเพ้อฝันที่มากเกินไปไม่ลงมือนะคะ เน้นที่ลงมือจะดีกว่า Eight of Cups นะคะสำเร็จสมหวังแล้วก็ เลื่อนปรับตำแหน่งนะคะไพ่ Queen of Pentacles สถานการณ์การเงินท่านจะอู้ฟู่มากชีวิตในช่วงกลางเดือนกันยานะคะ ชาวราศี ธนูนะคะ ไพ่บอกว่า สิ่งใดก็ตามไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องธุรกิจเรื่องที่คาดหวังที่ปรารถนา เขาไพ่แนะนำให้ท่านเน้นการลงมือทำ อย่าจินตนาการอย่าเพ้อฝันอย่างเดียวต้องลองลงมือทำเล็กๆน้อยๆก็ต้องลองทำว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ บางท่านนะคะกำลังทรัพย์เราไม่มากเราก็ จินตนาการที่จะเปิดธุรกิจเปิดร้านค้าใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมาะดูความเป็นจริงดูสถานการณ์เป็นจริงของชีวิตท่านด้วยนะคะเพราะว่าบางครั้งอยากทำใหญ่แต่มันกำลังเราไม่ถึงมันก็โอกาสที่มันจะเป็นไปได้ไหมไม่ได้มันก็เป็นไปได้น้อยนะคะ ถ้าจะไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาไม่แนะนำอย่างยิ่งนะคะชาวราศีธนูหรือแม้แต่เรื่องงานโปรเจกต์โครงการต่างๆก็ตาม บางครั้งท่านอาจจะอยู่ในส่วนของหัวหน้าผู้บริหารเจ้านายอะไรเงี้ย วางแผนนะคะบริหารจัดการไว้ท่านก็วางแผนบริหารจัดการไว้ดีแหละแต่บางครั้งลืมไปว่าคนที่ปฏิบัติลูกน้องพนักงานของเรา เขาสามารถปฏิบัติได้ตามที่เราคาดหวังปรารถนาแค่ไหน ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือถ้าท่านอยู่ในส่วนของหัวหน้าเจ้านายผู้บริหารลงไปควบคุมดูแลการทำงานของลูกน้องนะคะต้องคอยตบซ้ายตบขวานะคะให้มันเข้ากรอบเข้านี่ให้มันเป็นตามที่เรา ตั้งเป้าไว้จะดีกว่านะคะไม่แนะนำให้ชี้นิ้วสั่งงานอย่างเดียว นะคะหรือออกคำสั่งอย่างเดียวแล้วก็ไปหายอะไรเงี้ยจะไม่สำเร็จแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลงไปควบคุมไปดูแลไปจัดการไปช่วยแก้ปัญหาไปดูหน้างานไปดูสถานการณ์จริงด้วยนะท่านจะสำเร็จ ในงานในธุรกิจที่คาดหวังที่ปรารถนานะถึงเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องงานหรือแม้แต่การ ทำงานงานราชการหรืองานเอกชนก็ตามนะคะ คือการเสนอโปรเจกต์โครงการใดก็ตามนะอย่าให้มันโอเวอร์เกินไป <laughs> นะคะบางครั้งอ่ะท่านทำไม่ได้หรอกแต่ท่านอาศัยจะขอความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นแผนกอื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักมันก็ไม่ได้นะคะ จุดหลักจุดใหญ่คือท่านต้องพึ่งลำแข้งของตัวเองต้องเดินด้วยความรู้ความสามารถตัวเองจะดีกว่า ไม่ใช่ว่าวาดโปรเจกต์โครงการนี้ไว้สูงแต่ต้องขอความร่วมมือจากส่วนนู้นส่วนนี้แผนกนู้นแผนกนี้อะไรเงี้ยมันจะไม่สมหวังนะเน้นพูดง่ายๆชาวราศีธนูนะคะ ถ้าอยากสมหวังสมปรารถนาเนี่ยต้องลงมืออย่างเดียวนะคะต้องลงมืออย่างเดียวอย่าจินตนาการอย่าเพ้อฝันเกินไปก็พอแค่นั้นนะคะรู้จักทำนะคะบางครั้งถ้าจินตนาการใหญ่ลองฝึกทำเล็กๆก่อน <laughs> ถ้าเล็กๆรอดแล้วค่อยเริ่มขยับขยายขึ้นจะดีกว่านะคะอย่าเอาคำสั่งหรืออย่าชี้นิ้วทำดีที่สุดนะคะ แม้แต่บางครั้งเจ้านายหัวหน้าผู้บริหารกำลังมองความรู้ความสามารถคุณอยู่คุณอาจจะจัดการบริหารได้ดีก็จริงแต่คุณลงมือปฏิบัติไม่ได้บางครั้งตำแหน่ง ที่เขาจะปรับจะเลื่อนให้คุณก็อาจจะไม่สมหวังแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านลงลุยสู้เดินหน้านะคะทำจริงจังนะสำเร็จมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขามองเห็นความรู้ความสามารถในหน้าที่การงานมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งไม่ว่างานราชการหรืองานเอกชน ก็ตามนะคะชาวราศีธนูเน้นจริงจังทำ นะคะทำลงมือทำเป็นหลักอย่าพึ่งใครนะต้องพึ่งตัวเองนะชาวราศีธนูนะคะ ส่วนเรื่อง สถานการณ์การเงินชาวราศีธนูนะคะถ้าท่านแบบว่าเรียกว่าอะไร ถ้าท่าน คาดหวังเกินไปอ่ะมันจะไม่ได้ มันจะไม่ได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านปล่อยวางยอมรับความจริงอ่ะท่านจะได้เงินจะเข้ามาเยอะ เงินที่คาดหวังที่ปรารถนาจะเข้ามาเยอะนะสมมุติอ่ะท่านตั้งต้นไว้ว่าตรงนี้ต้องได้รายได้เท่านี้นะธุรกิจโปรเจกต์โครงการนี้ต้องมีกำไรเท่านี้นะถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านมัวแต่จินตนาการ แต่ไม่ลงมือไปทำหรือไปดูหน้างานเลยว่ามันมีโอกาสที่จะไปถึงเป้าหมายที่เราคาดหวังได้หรือไม่นะหรือชี้นิ้วสั่งว่าต้องลูกน้องพนักงานต้องทำยอดเท่านู้นเท่านี้นะแต่ท่านไม่เคยลงไปรับรู้ปัญหาอุปสรรคเลยว่า ปัญหาอุปสรรคมันคืออะไรและทำไมลูกน้องพนักงานทำยอดไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าสักแต่สั่ง หรือออกคำสั่ง ต้องลุยต้องดูหน้างานนะคะแล้วท่านจะถึงจะรู้ว่าต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงแล้วท่านจะรู้วิธีที่จะนำเงิน
おはようございます。朝日放送に。
ค่ะการเงินคือ ถ้าไม่ เรียกว่าอะไรไม่คาดหวังเกินไปอ่ะจะได้คือบางท่านอ่ะไม่ทำแต่ต้องได้เท่านู้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านลงมือทำได้เท่าไหร่ก็เอาอะไรเงี้ยมันจะได้เยอะมันจะได้มากกว่าที่ คิดไว้นะคะชาวราศีธนูแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อยากได้แต่ไม่ลงมือจะไม่ได้เงินนั้นเข้ามานะคะโดยทั่วไปเงินถือว่าอยู่ใน สถานการณ์ดีแต่ก็มีสิ่งที่ต้องระวังช่วงกลางเดือนกันยาถึงต้นเดือนนะคะ กลางเดือนกันยาถึงสิ้นเดือนชาวราศีธนูระวังเรื่องการถูกหลอก มิจฉาชีพการโกงในเรื่องการเงินนะบางท่านบางคนก็อาจจะเอาอะไรมาหลอกล่อให้ท่านลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเงินหมื่นเงินแสนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอะไรที่ได้มาง่ายๆระวัง มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังในเรื่องเงินนะคะชาวราศีธนู แต่ถ้าอะไรที่ท่านลงมือทำด้วยตัวเองท่านจะได้ นะคะสิ่งที่ต้องระวังเรื่องการเงินคือการเงินดีอะแต่ด้วยความที่ท่านสถานการณ์การเงินของท่านดีนะคะชาวราศีธนูมันหลอกล่อให้เจ้ากรรมนายเวรวิ่งเข้ามาหาท่าน วิ่งให้มิจฉาชีพดึงดูดคนไม่ดีเข้ามาหาท่านเข้ามาปอกหลอกล่อยังไงก็ได้ให้ท่านจ่ายเงินเสียเงินออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางครั้งถ้ามีอย่าไปโอ้อวด <laughs> นะมีเงียบๆนิ่งๆสงบไว้นะคะเรื่องการเงินจะดีจะปลอดภัยนะคะแต่ก็ย้ำเรื่องว่า จะลงทุนอะไรจะจ่ายอะไรอะไรที่มันได้ง่ายๆอ่ะ นะให้ระวังไว้มากเลยมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังในเรื่องการเงินนะคะชาวราศีธนูสถานการณ์การเงินของท่านน่ะช่วงกลางเดือนถึงสิ้นเดือนเนี่ยอยู่ในสถานะที่แบบ อู้ฟู่ร่ำรวยนะคะสุขสบายการเงินนะคะหรือถึงมีหนี้สินก็จ่ายคล่องเงินเข้ามาแล้วก็รับจ่ายคล่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อยากกินอยากทำอะไรอยากซื้ออะไรก็เป็นช่วงที่สุขสบาย หากต้องการซื้อทรัพย์สินซื้อได้นะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินแต่อย่าฟังคำพูดของคนท่านต้องลงไปดูของจริงทรัพย์สินจริงแล้วค่อยตัดสินใจซื้อขายนะคะชาวราศีธนูถ้าอยากได้ทรัพย์สินใดๆก็ตาม หรือแม้จะขายมีคนมาติดต่อจะซื้อบอกอาจจะเป็นหัวหน้า นายหน้าซึ่งยังไม่เจอคนที่เขาจะซื้อจริงอ่ะอย่าไปคาดหวังต้องขอคุยกับ คนที่เขาจะจ่ายเงินจริงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเจอคนกลางที่เขาเข้ามาพูดนะอย่าไปตั้งความหวังเด็ดขาดนะคะอาจไม่ได้ซื้อหรืออาจไม่ได้ขายแต่ถ้าเมื่อไหร่พบปะคนที่เขาจะซื้อจะขายโดยตรงอ่ะคุยกันให้ละเอียดถี่ถ้วนนั่นแหละมีโอกาสจะได้ซื้อจะได้ขายนะคะในเรื่องทรัพย์สินต่างๆชาวราศีธนูสุขสบายอ่ะช่วงนี้ยิ่งใครโสดนะยิ่งสุขสบายแต่ใครโสดนี่ระวัง นะคะจะมีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนในเรื่องความรัก ชาวราศีธนูนะคะ คือไม่ว่าในฐานะแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตามนะคะอย่าไปคาดหวังสิ่งใดๆในความสัมพันธ์มากเกินไป นะคะถ้าคุณคาดหวังเมื่อไหร่คุณจะไม่สมหวังมันจะเป็นแค่แล้วมันจะทำให้คุณเป็นทุกข์ในความสัมพันธ์นะคะบางครั้ง ชาวราศีธนูนะคุณอาจจะตอนมาอยู่ด้วยกันอาจจะในฐานะแฟนหรือแต่งงานก็ได้คุยกันไปในทิศทางที่ดีที่เจริญรุ่งเรืองที่ก้าวหน้าไปด้วยกันแต่บางครั้งมันไม่สมหวังสมปรารถนา ดังนั้นคุณต้องคุยเผื่อด้วยคุยเผื่อด้วยนะคะความรัก บางครั้งมันมีเรื่องเงินเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องบางคู่หลายคู่ที่ อาจเลิกลาหย่าร้างด้วยการประสบปัญหาเรื่องการเงินชาวราศีธนูก็มีโอกาสเช่นกันนะคะดังนั้นคุณจะคุยอะไรจะบอกกล่าวอะไรนะคะหรือคู่ของคุณจะคุยอะไรจะบอกกล่าวอะไรคุณเผื่อความผิดหวังไว้ด้วยอย่าตั้งเป้าไว้ซะ เต็มที่เกินไปเผื่อความผิดหวังไว้จะดีนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่ง มันจะเน้นตรงที่ว่าถ้าไม่คาดหวังนะมันจะได้ เขาจะคุยจะพูดอะไรก็ตามหรือแม้แต่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะหรือบางครั้งคู่ของคุณน่ะเขาอาจจะ ปิดบังอะไรชาวราศีธนูอยู่หรือเปล่า หรือชาวราศีธนูปิดบังอะไรในความสัมพันธ์หรือเปล่า ถ้าคุณปิดบังนะ คุณจะระหองระแหงในความสัมพันธ์ คุณจะไม่มีความสุขนะคะ เพราะว่าอะไร มันเหมือนไม่เชื่อใจ ไม่ไว้ใจกันในความสัมพันธ์ ไม่ว่าคนที่มีคู่ในฐานะแฟนหรือแต่งงานก็ตาม มีอะไรพยายามพูดคุยสื่อสารกันให้ตรงให้ชัดเจนจะดีที่สุด ถ้ายิ่งปิดบัง มันจะเรื้อรัง มันจะสะสมเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตนะคะ แล้วคุณจะไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ ดีไม่ดีมีเหตุให้อาจเลิกลาหย่าร้างกันไป ก็มีโอกาส ดังนั้นนะคะ พูดอะไรด้วยความจริงจังจริงใจ แล้วก็เผื่อความผิดหวังไว้ด้วย อย่าให้สักความหวังอย่างเดียว ต้องให้เผื่อความผิดหวังไว้ด้วยนะคะ ชาวราศีธนู ไม่ว่าคุณหรือคู่ของคุณ คู่ของคุณเขาเป็นคนให้ความหวัง คุณก็ต้องเผื่อไว้ด้วย คุณเป็นให้ความหวัง คุณเป็นคนให้ความหวังของคู่ คุณก็ต้องบอกคู่คุณด้วยว่าเผื่อผิดหวังด้วยอะไรอย่างเงี้ย จะดีที่สุดในความสัมพันธ์ คนโสด ชาวราศีธนู คนโสด คุณเหมือนค่อนข้างนะตอนนี้ราศีคุณจับคนโสด ราศีคุณจับคุณโสดเหมือนคนมีรวยเหมือนมีเงิน หรือบางคนอาจจะมีเงินจริงๆ รวยจริงๆ อู้ฟู่จริงๆ มันจะมีคนเข้ามาปอกหลอกล่อให้คุณต้องเสียเงินจ่ายเงินนะคะ อะไรก็ตามความสัมพันธ์ที่เขาเข้ามาในเชิงแบบ เราจะรู้ด้วยสัญชาตญาณเราอะตังหงิดตังหงิดเองว่าเฮ้ยแปลกๆทำแม่งถ้าแม่งเหมือนจะมาจีบแต่เหมือนจะดึงเราไปลงทุนอะไรหรือให้เราจ่ายเงินเพื่อทำอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังไว้นะคะเพราะว่าชาวราศีธนู มีโอกาสเจอคนที่ เข้ามาปอกหลอกล่อเยอะซะมากกว่าถ้าเป็นโสดได้รักษาสถานภาพโสดไปก่อนอย่าเพิ่งไปรีบร้อนในความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าจังหวะเนี้ยโสดให้โสดไปก่อนนะคะเพราะว่าคุณเจอคนบางครั้งคุณคิดว่าเขาดีแต่เบื้องหลังอะคุณไม่รู้ว่าเขาอะไรยังไงนะคะใช้เวลาคบกันให้นานแล้วค่อยตัดสินใจในความสัมพันธ์คลิปนี้ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ